สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ บักม่วงหล่นเต็มต้นเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ พายุฝนมานะครับ นี่บักม่วงหล่น เขาจะเก็บบักม่วงนะครับ ไปเฮ็ดบักม่วงกวนกันครับมื้อนี้นะครับ อีสานบ้านจานซิตี้ สิกวนบักม่วง ให้พี่น้องกินครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เป็นขั้นตอนการล้างบักม่วงก่อนนะครับล้างบักม่วงให้สะอาดหลังจากที่เราเก็บมา จากพื้นดินนะครับ เราก็เอามาล้าง ให้สะอาดเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาปอกเปลือกมันออกครับ เพราะว่าเปลือกมันที่แข็งนะครับ ปอกเปลือกออก ออกทีละหน่วย ครับระมัดระวังมีดจะบาดมือนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะเอามา คั่นนะครับคั่นเอาตัวเนื้อของมัน คั่นให้ละเอียดนะครับ ตอนขั้นตอนคั่นก็สวมถุงมือจักหน่อยหนึ่งนะครับ ป้องกัน โรคติดต่อจากเขาเป็นนะครับ บักม่วงนี่เป็นบักม่วงที่มันหล่นตามพื้นนะครับหล่น เขากินบ่ทันนะครับมันสุกตามต้นแล้วมันหล่น เขาก็เอามาดัดแปลงนะครับเป็นบักม่วงกวนเอาไว้กินดนๆครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ วันนี้อีสานอินดี้ขอเสนอบักม่วงกวนให้เบิ่งนะครับ จากที่เขาคั่นแล้วนะครับ ในน้ำมันแล้วเขาก็สิเอามา กวนนะครับตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็มากวน ไปเรื่อยๆนะครับ อันช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับว่า ถ้าพอกวนไป บ่กวนนะครับมันก็จะไหม้นะครับติดหม้อเขาต้องกวน น้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ กวนไปจนกว่ามันจะ อันข้นนะครับเหนียวข้นนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าได้ที่แล้วละครับนี่กวนมา สักประมาณสามสิบนาทีแล้ว ตอนนี้นะครับ เขาจะยกลงไปตั้งไว้นะครับให้มันเย็นนะครับ จากนั้นนะครับ พอทิ้งเอาไว้ให้มันเย็นนะครับ ให้มันเย็นก่อนเราก็จะเอามาใส่กระด้งนะครับเอาผ้ายางปูทับไว้ แล้วก็เอามา ใส่กระด้งนะครับให้มันแบนๆนะครับ ตอนนี้ที่สาธิตนี่ คือกระด้งบ่มีนะครับมันก็เลยได้ใส่หนาๆจักหน่อยหนึ่ง ถ้าเราใส่บางๆนะครับแบนๆให้มันบางๆเนี่ย เมื่อเอาไปตากแดดแล้วมันจะแห้งไวนะครับ แห้งไว เอามา ทดสอบนะครับมื้อนี้สาธิตให้เบิ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาไปตากแดดนะครับ แบบนี้บ่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่าในบักม่วงเรานี่มันสิมีความหวานของบักม่วงอยู่แล้วนะครับ บักม่วงสุกมันจะหวานนะครับ เราเอาไปตากแดดจนมันแห้งนะครับ ให้มันแห้ง ถ้าจะให้ดีก็เอา เอาอย่างมาคุ้มเอาไว้นะครับกันแมลงวันนะครับผ้าเขียวผ้าหยังเอามาคุ้มไว้ กันแมลงวันมันไปตอมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ อีสานบ้านจานซิตี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เป็น เก็บแล้วครับตากแล้ว บักม่วงกวน ตากเอามาแล้วนี่ ตากไปจนแห้งนะครับ นี่ เวลาลอกออกมาง่ายๆมันแห้ง ตากประมาณสองมื้อแล้วครับ แดดจัดๆก็ สองมื้อหรือสามมื้อ ก็แห้งแล้ว ตอนต่อไปก็ตัดตัดเป็นม้วนๆแค่นั้นเองครับ ม้วน น้อยๆก็ได้เด้อ ใหญ่ ม้วนเป็นก้อนๆนะครับ ผมอยากเอามากิน